มีโอกาสดีก็ควรรีบทำขึ้นต้นด้วยน้ำใครตอบใครตอบคะ พูดจาห้วนมากไม่มีคะไม่มีขาอะไรเลยขึ้นต้นด้วยมะนาว
อ่าฮะ มะนาวไม่หวาน
สาวไส้ให้วัวกิน
ไม่ เกือบ อีกนิดจะถูกแล้วค่ะอีกนิด สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่สยามนะคะเราจะพาทุกคนไปเล่นเกมกับน้องๆที่สยามเกี่ยวกับสำนวนไทยนะคะดูซิว่าน้องๆจะตอบกันได้มากน้อยแค่ไหนนะคะไปดูกันเลยค่ะ เป็นสำนวนไทยคือพี่จะพูดความหมายก่อนแล้วก็จะมีคำใบ้ให้เราเดาว่าคือสำนวนไทยอะไรนะคะ มีโอกาสดีก็ควรรีบทำขึ้นต้นด้วยน้ำใครตอบใครตอบคะ ตอบแบบชัดๆเลย
น้ำขึ้นให้รีบตัก
หวนกลับไปทำแบบเดิมๆแบบล้าสมัยอะขึ้นต้นด้วยถอย
ถอยหลังลงคลองเหรอ
ถูก เหมือนประเทศไทยตอนนี้อุ้ย เผื่อเพื่อนที่คนนึงอยากตอบนะ
ความหวังอยู่ที่แก
เฮ้ยอันนี้ง่ายมากเสียทรัพย์โดยไม่ได้อะไรเลยขึ้นต้นด้วยตำ
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
โอเคถูกต้องค่ะโอเคขอบคุณทั้งสามคนมากนะคะ คนที่รู้อะไรด้านเดียวแล้วเข้าใจอย่างนั้นขึ้นต้นด้วยตาเดี๋ยวใบ้แบบสุดๆเลยตาบอดคำ อันนี้คือง่ายมากพูดจาห้วนๆขึ้นต้นด้วยมะเดี๋ยวรู้
อ๋อ ม้าเหรอมะนาวเปรี้ยวดี
พูดจาห้วนมากไม่มีคะไม่มีขาอะไรเลยขึ้นต้นด้วยมะนาว
อ่าฮะ มะนาวไม่หวาน
มะนาวไม่มี
ไม่มีน้ำ
มะนาวไม่มีน้ำ เป็นคนที่พูดจาตรงๆมากเขาเรียกว่าขวานอะไรคะ
ขวานผ่าซาก
เหมือนหลอกขู่ให้คนนี้กลัวเขาเรียกว่าเขียนอะไรคะเขียน
เขียนเสือให้วัวกลัว
อุ้ยถูกค่ะทำไมจำเป็นต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เขาเรียกว่าตกอะไรคะ
ตกกระไดพลอยโจร
โอ้โหเอาไปเลยค่ะเกรด4ภาษาไทย มีรายได้ไม่พอกับรายจ่ายขึ้นต้นด้วยชัก
หน้าไม่ถึงหลัง
ความผิดร้ายแรงที่คนรู้ทั่วกันปิดยังไงก็ไม่มิด
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิด
หุยเก่งอ่ะเมื่อหมดอำนาจความชั่วที่ทำไว้ก็ปรากฏขึ้นต้นด้วยน้ำ
น้ำลดเต้าผุดครับ
โอ้ยน้องเก่งอะอยากให้รางวัลนะ ขออีกหนึ่งคำถามพี่จะดูซิว่าน้องอีกคนหนึ่งจะได้ไหมถูกซ้ำเติมเมื่อพลาดพลั้งหรือข่าวเคราะห์ร้ายขึ้นต้นด้วยผี
ผีซ้ำด้ำพลอย
โอ้ยน้องเก่งเกินโอเคน้องตอบถูกหมดเลย
ท็อป เพื่อนผมท็อปภาษาไทยห้อง
อ๋อจริงเหรอโอเคขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ เอาความลับของตนไปแบบเป่าประกาศให้คนอื่นเขารู้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบประจานตัวเองอ่ะมันขึ้นต้นด้วยว่าสาวสาวนะสาว
สาวไส้ให้วัวกิน
ไม่ เกือบไม่ใช่วัวแต่เป็นสัตว์ที่มีปีก
สาวสาวสาวไส้ให้กากินเนอะ
เออ เดี๋ยวถามอีกหนึ่งคำถามเพื่อนได้ตอบรนหาเรื่องเดือดร้อนขึ้นต้นด้วยหาหน่อยสำนวนอะไร ถูกต้องค่ะรางวัลไป นายว่ายังไงลูกน้องพูดผสมลงตาม ขึ้นต้นว่า นาย นายว่า
นายว่า
ขี้ข้านายว่าขี้ข้า
เออนายว่า ไม่เคยได้ยิน
หน้าตาแสดงความเมตตาแต่ใจโหดเหี้ยมหน้าอะไรคะหน้าเนื้อ
เนื้อใจร้าย
อีกนิดจะถูกแล้วค่ะ อีกนิดจะถูกแล้วหน้าเนื้อใจ
หน้าเนื้อใจเสือ
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวได้รางวัลได้รางวัล โอเค
โสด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 
กลอุบายให้เขาเชื่อเพื่อหวังประโยชน์ ขุดบ่อขุดบ่อ
ขุดบ่อหาทองครับ ขุดบ่อน้ำจับปลาครับ
ผิดให้เฉลยเลยไหมขุดบ่อล่อล่ออ่ะอันนี้คือแบบสุดๆแล้วมีสี่พยางค์
ขุดบ่อล่อปลา
อ่ะถูกต้องค่ะ พูดจาหวานล้อม ยกยอเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ ชักอะไรคะ
ชักปืน ชักแม่น้ำ
ถูกถูกขอบคุณทั้งสามคนมากเลยนะคะ สำนวนแรกนะคะ เรียนรู้ไว้ไม่หนักเรี่ยวแรง หรือเสียหายอะไรอะคะขึ้นต้นด้วยรู้ไว้ อุ๊ยตอบถูก ต่อไปนะคะกล้าเกินไปมักจะเกิดอันตรายได้ ขึ้นต้นด้วยกล้านัก
ไม่อีกได้ไหมครับ
มันมีสี่พยางค์กล้านัก จุดจุด
กล้านักมักชัก
ยังยังยัง กล้านักมักเพลงเพลงเพลง
กล้านักมักบิด
พูดมากได้สาระน้อย น้ำท่วม
น้ำท่วมป่า น้ำท่วมศาลาน้ำท่วมศาลา
ไม่
อ๋อน้ำท่วมของเลยเนี่ย
อีกนิดอีกนิด อะไรเอ่ยคือแบบว่าดีอกดีใจจนเกินงามอะค่ะ กะอะไรคะ
กระแดะ
ไม่ใช่ค่ะยังไม่ถูกยังไม่
เอามันเป็นสำนวนใช่ไหม
สำนวนไทยใช่
ปลากระดีได้น้ำ
ผิดผิดแต่เกือบถูกนะ
กระดี่ได้น้ำ
กระดี่ได้น้ำถูกค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ